Hyper Pixel สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ Hyper Pixel นะครับกับผมวรชาติสดศรีนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมานำเสนอสินค้า IT รวมไปถึงอุปกรณ์และผลิตภัณฑ์ทางการถ่ายภาพ ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นสินค้าอุปกรณ์ IT ที่น่าสนใจมากๆ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ใครที่กำลังบ่นๆว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีต้องประหยัดงบเนี่ยผมบอกให้เลยนะครับว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆเลย นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกว่าสมาร์ทโฟนในทุกวันนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นอุปกรณ์คู่กายของใครหลายๆคนแล้วเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กถ่ายภาพเดินทางท่องเที่ยว หรือแม้แต่ใช้ในเรื่องของการติดต่อหน้าที่การงาน แต่ว่าปัญหานะครับสมาร์ทโฟนสเปคดีๆ อย่างที่เราเคยเห็นผ่านๆมาเนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างสูง แล้วก็หลายๆคนมักจะมาถามในรายการนะครับว่ากล้องตัวไหนถ่ายภาพแล้วสวย มือถือตัวไหนใช้งานแล้วโอเคบ้างเล่นเกมแล้วไม่กระตุกไม่สะดุดนะครับซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในยุคของการแข่งขันทางธุรกิจเนี่ยทำให้โทรศัพท์มือถือหลายๆค่ายนะฮะออกมากันอย่างโอ้โหจัดสเปคจัดเต็มมาก และหนึ่งในนั้นก็คือบริษัท ASUS นั่นเองนะครับซึ่งปีที่ผ่านมานะครับปี 2016 เนี่ย ASUS ก็ได้จัดงานประกาศเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ASUS ZENFone 3 Series นั่นเองนะครับซึ่งก็ออกมาด้วยกันทั้งหมด 5 รุ่นนะครับก็คือ ZENFone Max ZENFone Laser ZENFone 3 ZENFone 3 Ultra และ ZENFone 3 Deluxe นะครับซึ่งเราได้ทำการรีวิวตัว ZENFone 3 ไปแล้วนะฮะซึ่งแถมหูฟัง Marshall ก็เรียกได้ว่าสเปคน่าสนใจมากๆแต่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าในกลุ่มของ ZENFone 3 ยังมีน้องสุดท้องที่ถือได้ว่าราคาไม่แรงสเปคการใช้งานคุ้มค่าและที่สำคัญมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่มากมายเลยทีเดียวครับ และตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่กับโทรศัพท์มือถือที่ผมได้พูดไปถึงเมื่อตอนต้นแล้วนะครับ นั่นก็คือ ZENFONE 3 Max นั่นเองนะครับ เห็นกล่องเล็กๆ แต่สเปคเนี่ยจัดเต็มแล้วรับรองนะครับว่าใครที่งบน้อยเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ อยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายอยากได้มือถือดีๆเนี่ยผมบอกให้เลยนะครับ ZENFONE 3 Max นี่แจ่มแจ๋วมากๆเลยทีเดียว ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าจออยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับแล้วก็ราคาขายอยู่ที่ประมาณ 7,990 บาทนั่นเอง แล้วก็จะมีอย่างรุ่น 5.2 นิ้ว ซึ่งราคาก็จะถูกกว่าก็ลองไปติดตามดู แต่ที่แน่ๆเจ้าตัวที่เราอยู่ในมือเนี่ยเราได้ทำการทดลองใช้อย่างจริงจังเหมือนกับคนใช้งานตามปกติไม่ว่าจะเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเล่นเกมนะฮะเล่นเว็บเบราว์เซอร์ถ่ายรูปทุกอย่างแล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมกล้าการันตีเลยนะครับว่ารุ่นนี้ถ้าใครได้ซื้อไปใช้แล้วแล้วงบของคุณไม่เยอะอยากได้มือถือที่ใช้งานดีๆเนี่ยผมว่ารุ่นนี้น่าสนใจมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ ZENFONE 3 Max นะครับซื้อมาปั๊บกล่องก็จะได้มาแบบนี้เห็นไหมฮะด้านข้างก็จะมีบอกคุณสมบัติที่น่าสนใจแล้วก็รวมไปถึงนี่ฮะเลข IMEI ต่างๆทีนี้เมื่อเราสไลด์กล่องออกมานี่ปามปามปามนี่ขออนุญาตวางกล่องนี่ก็คือตัวเครื่อง ZENFONE 3 Max นั่นเองนะครับซึ่งหน้าจอ 5.5 นิ้วจะเห็นว่าโอ้โหหน้าจอสวยงามมากๆลองมาดูกันตัวเครื่องตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่องนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าตัวเครื่องก็จะมีเรื่องของฝาหลังซึ่งตัวนี้จะไม่เหมือน ZENFONE 3 นะครับเพราะว่า ZENFONE 3 นั้นจะเป็นฝาหลังแบบ Gorilla Glass 4 นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นกระจกด้านหน้าและด้านหลังเลยแต่ตัวนี้เนี่ยดีไซน์คล้ายๆกันเป็น 2.5D เหมือนกันนะครับปุ่มตำแหน่งนะฮะใกล้เคียงกันมากเลยแต่เพียงแค่ว่า body ด้านหลังนั้นจะเป็นอลูมิเนียมแบบว่า unibody นั่นเองนะครับในส่วนของกล่องภายในนะครับก็เรียกได้ว่ามีการออกแบบมาตามแบบประหยัดงบเลยทีเดียวซึ่งถ้าใครได้ดูคลิปของ ZENFONE 3 จะเห็นว่ากล่องใหญ่มากในนี้ก็จะมีสายนี่ครับเป็นสาย USB แบบ Android ธรรมดานะครับไม่ได้เป็น USB แบบ Type C นะครับซึ่งสามารถเสียบด้านไหนก็ได้นะครับแต่อาจจะลำบากตัวที่ต้องเอาที่ชาร์จไปด้วยทุกครั้งยืมชาวบ้านไม่ค่อยได้ส่วนตัวนี้ก็คือตัวที่ชาร์จเห็นไหมครับก็จะหน้าตาเหมือนกับทั่วๆไปแล้วก็จะมีเข็มนะครับสำหรับปลดล็อกซิมแล้วก็ที่น่าสำคัญมากๆนี่เลยนี่ตัวนี้นะฮะเป็นเหมือนข้อต่อสำหรับเสียบสามารถใช้ ZENFONE 3 Max นะครับเป็น power bank ในการชาร์จให้กับสมาร์ทโฟนเครื่องอื่นได้ด้วยนะครับโดยผ่านเจ้าสายตัวนี้ซึ่งแบตเตอรี่ของเขานั้นมีความจุสูงถึง 4,100 มิลลิแอมป์โอ้โหมากกว่า ZENFONE 3 นะฮะมือถือทั่วไปเนี่ยก็จะมีความจุประมาณสัก 2,000 ปลายๆซึ่งก็สามารถชาร์จให้เพื่อนๆสามารถใช้งานได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวเอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาดูตัวเครื่องของ ZENFONE 3 Max กันดีกว่านะครับซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าชื่อ Max แบบนี้ก็ต้องมีอะไรทุกอย่าง Max Max แบบให้เห็นกันจะๆไปเลยอย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวเครื่อง 5.5 นิ้วถือได้ว่าใหญ่จับถนัดมือแล้วก็เล่นเกมดูหนังโซเชียลต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยในขณะเดียวกันนะครับเจ้า ZENFONE 3 Max ตัวนี้เนี่ยยังมีหน้าจอที่เป็น IPS แบบ Full High Definition ซึ่งถือได้ว่าโอ้โหเจ๋งมากๆแล้วยังมีสีสันที่สวยงามคมชัดและมีความละเอียดของการมองเห็นของภาพนะครับของหน้าจอ 450 unit ซึ่งถือได้ว่าเพียงพอเรียกว่าภาพเนี่ยใสเนียนกริบเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับก็ยังมี CPU Qualcomm Snapdragon 430 นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีตัว RAM นะครับในตัวเครื่องเนี่ยในการประมวลผลเนี่ยถึง3 GB ความจุของตัว ROM นะครับในตัวเครื่องอยู่ที่ 32 GB ซึ่งคุณสามารถเพิ่ม micro SD card นะครับได้สูงถึง 128 GB เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน และที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับ GPU Adreno 505 นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าช่วยทำให้ตัวเครื่องและก็ CPU เนี่ยทำงานได้อย่าง smooth แล้วก็ลื่นไหลนั่นเองครับเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าเจ้าตัว ZENFONE 3 Max ตัวนี้นะครับก็ยังเป็น Octa Core เหมือนกับรุ่นพี่ ZENFONE 3 นั่นเองแตกต่างแค่เป็น 430 ไม่ใช่ 625 แบบตัวเก่านั่นเองครับทีนี้เรามาดูเจ้าตัวเครื่องกันดีกว่าครับ เราจะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยมีลักษณะโค้งมนนะครับ แล้วก็ body ด้านหลังนะครับจะเป็นอลูมิเนียมแบบ unibody ด้านหน้าเป็น Gorilla Glass 4.0 นั่นเองนะครับ ในเวอร์ชันของ 2.5D ขอบเนี่ยจะโค้งๆมนๆ แต่ว่าถ้าเวลาจับถือแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าขอบมันจะคมๆกว่าของตัว ZENFONE 3 นะฮะ ซึ่ง ZENFONE 3 รุ่นที่เป็นกระจกหน้าหลังเนี่ยจะรู้สึกจับแล้วลื่นๆ โค้งๆมนๆฮะให้ feeling ที่แตกต่าง แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยอาจจะชอบฝาหลังแบบที่เป็นอลูมิเนียม unibody นะฮะเพราะรู้สึกว่าปลอดภัยแข็งแกร่งแล้วก็ไม่ต้องกลัวแตกเวลาตกหล่นในขณะเดียวกันก็ไม่ต้องกลัวลื่น เพราะว่าจากตอนที่ใช้งานของตัว ZENFONE 3 เนี่ย body จะค่อนข้างลื่นนิดนึงนะครับแต่ก็สวยงามแล้วก็แตกต่างโดดเด่นคนละแบบครับมาดูในส่วนของ detail ของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ เราจะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยมีบริเวณของ bezel นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันมีขอบของตัวเครื่องเนี่ยเพียงแค่ประมาณ 2.25 มิลลิเมตรทำให้ตัวเครื่องดูเหมือนว่ามีหน้าจอค่อนข้างโตเมื่อเทียบกับตัวเครื่องทั่วไปนั่นเองนะครับ เพราะเนื่องจากมีขอบค่อนข้างบาง ในขณะเดียวกันด้านบนก็จะมีกล้องหน้านะครับ แล้วก็จะมีตัว speakerphone แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ใช้ในการตรวจจับหาโฟกัส แล้วก็ในการปรับแสงและสภาพความสว่างของการใช้งานหน้าจอนั่นเอง ทีนี้ลองมาดูข้างล่างครับ ด้านล่างก็จะมีปุ่ม back นะครับ ปุ่ม home นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มการเช็คการทำงานของสถานะต่างๆ ด้านบนนะครับจะเป็นนี่เลยแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถใช้หูฟังนะครับของแจ็ค 3.5 มิลทั่วไปสเตอริโอเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีเจ้าตัว Sonic Master นะครับในการควบคุมคุณภาพเสียง ซึ่งถือว่าไว้ใจได้แน่นอน ส่วนในตัวนี้นะฮะจะเป็นรูของไมโครโฟน ด้านล่างนะครับพอร์ตของ USB นะครับ แล้วก็มีน็อตยึดอยู่ 2 ตัวนะครับ มีรูไมโครโฟนนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ speakerphone อีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น speakerphone ขนาดใหญ่จะอยู่ตรงด้านนี้ 1 ด้านนะครับ ถัดมาครับมาดูตรงด้านหลัง ด้านหลังจะเห็นว่าด้านหลังนั้นจะมีตัวคาดนะครับอยู่ข้างบนและล่างเนี่ยนะสำหรับเสาสัญญาณ แล้วก็จะมี FLASH แบบ LED นะครับ2หลอดนะครับ แล้วก็มีตัว Fingerprint นี่ ซึ่งเราสามารถ unlock แล้วก็ใช้ Fingerprint ได้เพียง 0.03 วินาทีน่าสนใจมากๆ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวกล้อง ซึ่งตัวนี้จะไม่มี bumper ขึ้นมานูนให้มันเกะกะเห็นไหมฮะ เป็นแบบเว้าเซาะร่องเข้าไปข้างใน ตัวนี้นะครับก็เป็นชิ้น LENS นะครับ แล้วก็รวมถึงเซ็นเซอร์คุณภาพค่อนข้างสูง เพราะว่ามีรูรับแสงนะครับถึง f 2.2 นั่นเองครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับด้านข้างก็ยังเป็นเลเซอร์โฟกัสทำให้คุณสามารถโฟกัสภาพได้ค่อนข้างไวกว่าการถ่ายภาพด้วยมือถือแบบในอดีตนั่นเองครับสำหรับเรื่องของซิมการ์ดนะครับ เจ้าโทรศัพท์ ASUS ZENFONE 3 Max เนี่ยเห็นตัวเล็กๆแบบนี้สามารถรองรับตั้งแต่ 2G 3G แล้วก็ 4G นะฮะได้หมดทุกแบรนด์เลยทีเดียว ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้เข็มจิ้มออกมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาจะเป็นแบบ Hybrid SIM นะครับก็คือ1ซิม ที่เป็นนาโนกับ1ซิมที่เป็นไมโครหรือจะเอาอีก1ซิมนะครับไปใส่ micro SD นะครับก็สามารถที่จะทำได้แต่เพียงแค่ว่าคุณก็จะเหลือช่องที่ให้ใส่ซิมเพียงแค่นาโนช่องเดียวนั่นเองแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับเพื่อแลกกับการใส่ micro SD card สูงถึง128 GB ก็ต้องเลือกเอานะครับถัดมาตรงด้านนี้ก็จะกลายเป็นปุ่มด้านข้างอยู่2ปุ่มนะครับซึ่งปุ่มตรงนี้ที่เราเห็นคือปุ่มที่เป็น standby on off นะครับแล้วก็จะเป็นปุ่มเพิ่มกับลด power นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นมือถือมาตรฐานที่ถือว่ารวมๆเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่นะครับดีไซน์ถือว่าพอใช้ได้เลยทีเดียวเราจะมาดูกันดีกว่าฮะว่านอกเหนือจากแบตเตอรี่ของเขาอึดแล้วเนี่ยเขายังมีอย่างอื่นเจ๋งไปมากกว่านี้อีกหรือเปล่ากับ ZENFONE 3 Max ครับ
เฮ้ย อาจารย์ครับ แบตผมหมด
แล้วทำไม
เดี๋ยวผมหาก่อนนะฮะ มีที่ชาร์จมาหรือเปล่า อ่าฮ่าฮ่าโชคดี <laughs> ผมเตรียมมา แต่แถวนี้มันไม่มี เดี๋ยวผมไปหาที่ชาร์จก่อนนะครับ
อ้าว เฮ้ยใจเย็นแหมพี่หมีเดี๋ยวนี้เขาไม่เอาสายชาร์จอย่างนี้ไปหาเสียบแล้วแถวนี้มีแต่ต้นไม้กับก้อนหิน
อ้าวแล้วจะผมทำไงครับเนี่ย
ก็นี้กว่าจะเข้าไปในเมืองก็อีกตั้งไกลเลยอย่างนึงเนี่ยตอนนี้เราก็ยังรอเพื่อนอยู่เพราะงั้นเอางี้ละกันผมมีนี่เลยนวัตกรรมใหม่สำหรับยุค ดิจิตอลนี่คือ
มันคืออะไรครับตัวนี้
ไส้ติ่ง
เออ
ไม่ใช่นี่คือสาย Reserve Charging
มันทำอะไรได้บ้างครับตัวนี้
นี่ ซึ่งสายนี้เนี่ยเขาแถมมากันในกล่องของ ASUS ZENFONE 3 Max เพราะเนื่องจากว่า ASUS ZENFONE 3 Max เนี่ยนอกเหนือจากใช้งานดีแล้วเนี่ยยังมีแบตเตอรี่ความจุสูง
เท่าไหร่ครับ
4,100 มิลลิแอม
โอ้โหนี่มัน power bank ย่อยๆเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห แน่นอนแล้วที่สำคัญที่สุดใช้งานมาถึงชาร์จเย็นๆเห็นไหมเนี่ยแบตเตอรี่ยังไม่หมดเลย
อือหือ
แล้วที่สำคัญที่สุดยังมีสายนี้เอามาสำหรับแบ่งปันแบตเตอรี่ให้กับเพื่อนๆยามฉุกเฉินแบบของคุณหมีด้วยไง นี่มาถึงเนี่ยผมก็แค่เอาสายเล็กๆอันนี้เสียบที่ตัวเครื่องของ
อ้าว
ASUS ZENFONE 3 Max แบบนี้แล้วก็เอาเพียงแค่สาย USB ของคุณหมีครับไม่ต้องใช้ที่ชาร์จให้เหนื่อยเลยเสียบเข้าไปนี่ช่องแบบนี้ ขึ้นมาปิ๊งปิ๊งเห็นไหมนี่ชาร์จเรียบร้อยแล้ว
มันสะดวกสบายมากเลยครับเดี๋ยวนี้
แน่นอนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอเริ่มมีแบตให้สำหรับ standby ก็เปิดเครื่องขึ้นมาสำหรับทำไมฮะใช้รับสายได้
อืม
เดี๋ยวไว้เพื่อนมาเลยเดี๋ยวค่อยเข้าไปในเมืองค่อยไปหาข้าวกิน
ได้ครับได้
แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาที่ชาร์จเอาแต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะพลาดการติดต่อ
โหถ้าไม่ได้เครื่องนี้นี่ผมคงแย่นะฮะ
แน่นอนเพราะว่า
โอ้
ASUS ZENFONE 3 Max เห็นเครื่องเล็กๆอย่างนี้แบตอึดถ่ายภาพสวยหน้าจอเยี่ยมที่สำคัญเล่นเกมมันมาก
โอ้โห
โอ้โหเจ๋งมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการเดินทางท่องเที่ยวนะครับเดินทางกันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะตอนนี้ไม่ต้องเสียเวลาหาที่ชาร์จให้วุ่นวายไม่ต้องพก power bank ให้เกะกะแล้วก็ไม่ต้องไปหาและรูเสียบ
อืม
ตามปลั๊กต่างๆมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการท่องเที่ยวก็ เอา ASUS ZENFone 3 Max นี่ใช้ทั้งวันทั้งคืนเลยป่านนี้แบตยังเหลืออยู่นะ
ใช้ได้เลย
และที่สำคัญแบ่งให้เพื่อนได้ด้วย
โห
เด็ดมาก เจ๋งๆ
ยอดมากเลยครับยอด
และสำหรับตอนนี้นะครับ เราจะมาลองใช้งานเจ้าตัว ASUS ZENFone 3 นะครับ นี่ซึ่งพอเมื่อผมเปิดหน้าจอมาแล้ว ฟิ้งนี่ฮะสวยงามสดใสนะครับ โดยที่ตัวเครื่องนะครับจะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันใหม่ 6.0 Marshmallow นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีระบบปฏิบัติการ Interface เนี่ยที่เห็นแบบเนี้ยของ Android เนี่ยเป็น Zen UI เวอร์ชันใหม่ล่าสุด 3.0 น่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียว ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าการใช้งานเนี่ยไหมฮะเนี่ยลื่นปื๊ดนี่ขนาดใช้งานมาเป็นเดือนนะฮะยังลื่นปื๊ดอยู่เลย โอ้โห น่าสนใจมาก ๆ นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่าเป็นสีออกเงินๆนะครับเขาเรียกว่า Glacier Silver นะครับ และจะมีอีก 2 สีที่จำหน่ายในประเทศไทยนั่นก็คือ Sand Gold แล้วก็ Titanium Grey สีออกเทาเข้มๆเหลือบๆเงินๆนั่นเอง ซึ่งก็เรียกได้ว่าสวยทุกสีเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปดูที่ร้านขายมือถือใกล้บ้าน แล้วก็เลือกสักเครื่องที่คุณถูกใจแล้วกันนะครับ แต่สำหรับเจ้า ZENFone Max เนี่ยยังมีความ Max อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ ซึ่งแบตเตอรี่ของ ZENFone Max นั้นให้มาถึง 4,100 มิลลิแอมป์ต้องบอกว่ามือถือทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 ปลายๆมิลลิแอมป์ถึง 3,000 ต้นๆการที่มือถือจะมีระดับ 4,100 มิลลิแอมป์นั้นส่วนใหญ่จะต้องแลกมากับน้ำหนักเครื่องที่มาก และตัวเครื่องที่ใหญ่นะครับหรือหน้าจอค่อนข้างโต ซึ่งเจ้า ZENFone 3 Max เนี่ยต้องบอกว่าให้แบตเตอรี่มาเหลือเฟือเลย เหมาะมากกับคนที่จะต้องทำงานทั้งวัน ยุ่งๆ ไม่มีเวลาเสียบชาร์จ เดินทางตลอด หรือเป็นนักท่องเที่ยว หรือเป็นนักธุรกิจที่จะต้องเดินทางไปๆมาๆเพราะเนื่องจากแบตเตอรี่ 4,100 มิลลิแอมป์นั้นไม่ได้เพียงแค่แบตเตอรี่ความจุเยอะ แต่ยังมาพร้อมกับระบบ Super Saving Mode นะครับ ซึ่ง Super Saving Mode นั้นเป็นแอปพลิเคชันซึ่งสามารถทำให้การควบคุมการใช้งานแบตเตอรี่ของ ASUS ZENFone 3 Max เนี่ยมีให้เลือกถึง 2 ระบบด้วยกันนะครับ โดยที่คุณสามารถใช้ในโหมด Standby เนี่ยอยู่ได้นานถึง 38 วันเลยทีเดียว โอ้โหพระเจ้า 38 วันโทรศัพท์มือถือไม่ดับนะฮะ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่คิดจะหนีภรรยาแล้วบอกว่าแบตเตอรี่มือถือหมดนะฮะ ภรรยาก็บอกว่าซื้อรุ่นนี้เอาไปเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดฉันโทรไปเธอไม่รับรับรองตาย ทีนี้ในกรณีถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ของคุณนั้นเกิดมีการแจ้งเตือนนะครับว่าเหลือสักประมาณ 10%แบบโอ้โหจะไม่ไหวละขอบแดงขึ้นมาละกำลังจะแบตเตอรี่หมด คุณสามารถใช้โหมดที่เป็น Super Saving Mode ของตัว ASUS ZENFone 3 ที่มาพร้อมกับ Zen UI 3.0 เนี่ยสามารถทำให้ Standby รอรับสายได้ถึง 30 ชั่วโมงเลยทีเดียว เรียกได้ว่าก็ยาวนานข้ามวันข้ามคืน แล้วค่อยไปหาที่ชาร์จกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ใครหลาย ๆ คนอาจจะกังวลนะว่ากินแบตเร็วไหมหรือว่ารู้สึกเอ๊ะมันแบตเตอรี่เยอะเนี่ยเป็นเพราะมันกินแบตมากไปหรือเปล่ากับ CPU ตัวนี้ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าที่ลองใช้มาเนี่ยค่อนข้างจะแบตอึดใช้ได้เลยทีเดียว เพราะส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยแบบใช้เช้าถึงเย็น หรือต่อให้เล่นเกมนานๆเยอะๆ ดูหนังฟังเพลงเยอะๆ แบตเตอรี่ก็ยังค่อนข้างที่จะอึดและอยู่ได้ครอบคลุมทั้งวันนั่นเองครับ และด้วยความที่ ASUS ZENFone 3 Max นะครับมีตัวแรมมาถึง3 GB นะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ย3 GB ในชั่วโมงนี้ถือว่าจำเป็นมากๆเลยนะครับ ใครที่มีโทรศัพท์มือถือและมีแรมเพียงแค่ 1 หรือ 1.5 GB คุณจะพบกับอาการที่จะฟ้องว่าพื้นที่บนอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือของคุณไม่เพียงพอนะครับ พอจะเล่นแอปจะเล่นเฟซจะเล่น Line AI AR ก็ฟ้องตัวนี้ขึ้นมาทุกที บางคนก็ไม่เข้าใจนะฮะไปลบรูป ลบเพลง ลบแอปพลิเคชัน ก็ยังไม่หายนะครับ ซึ่งนั่นมาจากตัวแรมนั่นเองนะครับ การที่มีแรมเยอะเนี่ยจะช่วยให้คุณสามารถลงแอปพลิเคชันและรันมันพร้อมๆกันเนี่ยได้หลากหลายมากขึ้น เพราะทุกครั้งที่คุณติดตั้งแอปพลิเคชันลงไปแรมนั้นก็จะถูกใช้ไปด้วยนั่นเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากแรมของคุณไม่เพียงพอเนี่ยทำให้ตัวเครื่องอืดและค้างได้นั่นเองครับ แต่สำหรับเจ้าตัว ASUS ZENFONE 3 เนี่ยมีสูงถึง3 GB เนี่ยโอ้โหสำหรับผมนี่ก็ถือว่าถ้าคนที่ไม่ได้ใช้เล่นเกมหนักๆ หรือว่าแอปพลิเคชันเยอะลกลุงลังเกินไปเนี่ยเหลือเฟือมากๆนะครับใช้ได้อีกเป็นปีเลยทีเดียว ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท ASUS นะครับที่ออกแบบมือถือในราคาประหยัดแล้วให้แรมมาถึง3 GB เรียกได้ว่าปีนี้พศนี้แรมใครต่ำกว่า3 GB นี่ถือว่าเชยมากเลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ASUS ZENFONE 3 นั้นก็ยังมีการทำตัว Game Genie นะครับ ซึ่งถือได้ว่า Game Genie นะครับก็จะช่วยให้ประสบการณ์การเล่นเกมของคุณนั้นแปลกใหม่และสนุกตื่นเต้นมากขึ้น ซึ่งจะเป็น gadget โผล่มาด้านข้าง เวลาตอนที่คุณเล่นเกมนะฮะคุณก็จะเห็นว่ามันมีเมนู pop up ให้คุณเลือก คุณสามารถที่จะทำการบันทึกหรือ record หรือแม้แต่stream สดนะครับไปลงใน YouTube นะครับเพื่อให้เพื่อนๆของคุณได้เห็นทักษะและก็skill ในการที่จะเล่นเกมของคุณว่าเจ๋งโดดเด่นแค่ไหน แต่บอกไว้ก่อนนะฮะฝึกก่อนนิดนึงก็ดีนะฮะเผื่อเล่นไปแล้วอายเพื่อนแน่นอน คราวนี้นะครับมาถึงอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเพื่อนๆหลายๆ คนคงอยากจะรู้เกี่ยวกับ ASUS ZENFONE 3 นะครับ เพราะว่าเวลาไปร้านโทรศัพท์มือถือเนี่ยหลายๆคนนะครับเห็นวิ่งเข้าไปไม่มีใครถามเลยว่าอยากจะดูรุ่นนั้นรุ่นไหน CPU แรงหรืออะไรต่างๆร้อยทั้งร้อยเข้าไปก็จะซีเรียสเรื่องแรก ๆ ก็คือเรื่องของคุณภาพของกล้องถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์มือถือ ซึ่งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ว่าเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งผมหรือแม้แต่ช่างภาพชื่อดังหลาย ๆ ท่านเนี่ยเขาก็ยังใช้โทรศัพท์ในการถ่ายภาพเล่นสนุกๆ แล้วก็มาแชร์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเองครับ ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเขามีการใส่ Pixel Master นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ช่วยควบคุมคุณภาพของภาพให้ออกมาสวยงามสดใส โดยที่เห็นไหมฮะ กล้องด้านหลังนี้จะมีความละเอียดสูงถึง 16 ล้านพิกเซลนะครับ และกล้องหน้าจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนั่นเอง ซึ่งในตัวนี้นะครับคุณจะมีโหมดในการถ่ายภาพนี่มันเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมด auto โหมด manual โหมด HDR โหมดความสวยงามฟุ้งฟิ้งนะโหมด Super Resolution โหมดถ่ายภาพในที่แสงน้อย QR Code ถ่ายภาพกลางคืน เอฟเฟกต์สีต่างๆ โหมดเซลฟี่หลายๆคน โหมดพาโนรามาและก็โหมดถ่ายภาพแบบ Time Lapse ออกมาเป็นวิดีโอแบบจึ๊ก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 เคลื่อนที่เร็วๆ โดยโทรศัพท์มือถือ ซึ่งหนึ่งโหมดที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือในโหมดของ Super Resolution ด้วยความที่กล้องหลังเขานะครับมีสูงถึง 16 ล้านเมกะพิกเซลทำให้ได้ภาพที่มีคุณภาพสูง เหมือนกับกล้องถ่ายภาพเนี่ยสูงถึง 64 เมกะพิกเซลเลยทีเดียว ว้าว ต้องบอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับสามารถถ่ายภาพได้สูงถึง 64 เมกะพิกเซล ถ้าหากคุณใช้โหมด Super Resolution ก็จะทำให้ภาพคุณนั้นคมชัดสวยงามและมีขนาดไฟล์ที่ใหญ่ สามารถไปปริ้นขนาดใหญ่ๆได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆสำหรับโทรศัพท์ตัวนี้นี่ และที่สำคัญใครที่เป็นนักถ่ายภาพตัวยงนี่พลาดไม่ได้เลย โหมดการถ่ายภาพแบบ manual นะครับ ซึ่งโหมดแบบ manual เนี่ยคุณก็สามารถจะปรับตั้งแต่ Auto Focus Speed Shutter ISO การรับแสง ค่า White Balance และก็มีกราฟ histogram ขึ้นมาให้ด้วย มีบอกระดับน้ำด้วยเห็นไหมว่าเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาหรือเปล่า นี่น่าสนใจมากๆ ในขณะเดียวกันในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นวิดีโอแบบ Full High Def จะไม่มี 4K เหมือนตัว ASUS ZENFone 3 นะครับ ซึ่ง ASUS ZENFone 3 Max นะครับ ก็จะมีระบบที่เรียกว่า Tri-Track Autofocus นะครับ ซึ่ง Tri-Track Autofocus เนี่ยหมายถึงว่าจะมีการใช้ระบบ Autofocus ถึง 3 รูปแบบช่วยในการถ่ายภาพ อันที่ 1 Laser Focus 0.03 วินาทีนะครับ อันที่ 2 คือใช้แบบ Face Detection เหมือนกับกล้องถ่ายภาพทั่วไป และสุดท้ายก็คือระบบโฟกัสแบบต่อเนื่องในกรณีที่วัตถุนั้นจะต้องมีการ stack หรือติดตาม เคลื่อนที่เคลื่อนไหวกันนั่นเอง ซึ่งทำให้คุณไม่พลาดทุกการถ่ายภาพ โดยเฉพาะคุณสามารถบันทึกภาพที่มีความละเอียดสูง โดยปราศจาก time lag ได้ด้วยอีกต่างหากนะครับทำให้คุณสามารถบันทึกภาพภายในเสี้ยววินาทีนั้นได้อย่างไม่พลาดโอกาส อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนอกเหนือจากระบบโฟกัสทั้ง 3 รูปแบบแล้วก็คือในเรื่องของ EIS นะครับหรือ Electronic Image Stabilizer นะครับของเจ้าตัว ASUS ZENFone 3 Max นั้นนะครับมีระบบรองรับการสั่นสะเทือนถึง 3 แกน 6 ทิศทางเลยทีเดียว เรียกได้ว่าถ้าหากคุณใช้เจ้าตัวนี้ในการอัดวิดีโอเนี่ยสามารถป้องกันให้มือถือของคุณนั้นไม่ดูเขย่าหรือสั่นจนดูแบบเวียนหัวนั่นเองนะครับทำให้ภาพดูค่อนข้าง smooth เหมือนมืออาชีพ แล้วนอกเหนือจากคุณสมบัติทางด้านการถ่ายภาพแล้ว เจ้าตัว ASUS ZENFone 3 นั้นก็ยังมีเป็นการถ่ายภาพแบบ HDR นะครับในบริเวณพื้นที่ที่สว่างมากๆ และก็มืดมากๆ สูงถึง 4 เท่าเลยทีเดียว รวมไปถึงการกำจัดเรื่องของ noise แล้วก็คุณภาพสีสันของภาพนะครับในบริเวณที่แสงน้อยหรือแม้แต่ภาพกลางคืนเนี่ยเจ้าตัว ASUS ZENFone 3 ก็สามารถที่จะบันทึกภาพออกมาได้อย่างสวยงามคมชัดน่าประทับใจมากๆเลยทีเดียวครับคราวนี้เราลองมาสรุปเรื่องของคะแนนของความพึงพอใจนะครับจากที่ได้ทดสอบลองใช้งานกันมาเนี่ยนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับในเรื่องของดีไซน์นะครับรูปร่างหน้าตาต่างๆเนี่ยโดยรวมๆเนี่ยถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับถือว่ากลางๆมาตรฐานทั่วไป ผมให้อยู่ที่ประมาณ 3.5 คะแนน ถัดมานะครับมาพูดถึงเรื่องของสเปคและ performance ของการใช้งาน ต้องบอกว่า CPU ของตัว Qualcomm Snapdragon 430 ตัวนี้สามารถจะเล่นเกมได้อย่างลื่นไหล แล้วก็สามารถโหลดได้ไม่ได้นานจนต้องรออะไรมากมาย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ตัวเครื่องนั้นยังไม่ร้อนเหมือนกับ ASUS ZENFone 2 หรือ ASUS ZENFONE ในซีรีส์ก่อนหน้านี้สำหรับรุ่นนี้ก็น่าจะแก้ไขปัญหาของเมนบอร์ดและ CPU มาค่อนข้างดี เลยน่าสนใจมากๆ รวมไปถึงตัวแรมซึ่งให้มาค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยนะครับกับราคาขนาดนี้ซึ่งผมก็ถือว่าคุ้มแล้วก็ใช้งานค่อนข้างดีเลยทีเดียว ผมให้อยู่ที่ประมาณ 4 ครับ ถัดมานะครับก็คือในเรื่องของตัวกล้องการถ่ายภาพนั่นเองนะครับ กล้องและการถ่ายภาพเนี่ยสำหรับผมแล้ว ตัวนี้เนี่ยในความรู้สึกของผม ผมไม่ค่อยเห็นความแตกต่างของเจ้าตัว ASUS ZENFone 3 Max กับ ASUS ZENFone 3 รุ่นหูฟัง Marshall นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของ OIS นะครับระบบกันสั่นแบบที่เป็นแก้ว รวมไปถึงระบบการถ่ายวิดีโอแบบ 4K หรือถ้าเป็น Live HDR หรืออะไรต่างๆนะครับก็ถือว่ารวมๆภาพถ่ายที่ได้เนี่ยคุณภาพใกล้เคียงกันมากเซ็นเซอร์น่าจะเป็นชุดเดียวกันด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ยังสามารถทำงานโฟกัสได้ค่อนข้างเร็วคุณภาพภาพที่ได้ออกมาค่อนข้างสวยงามคมชัดเคลียร์สดใสเรียกได้ว่าเนื้อไฟล์ใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียวใครที่จะซื้อ ZENFONE 3 แล้วงบไม่ถึงเนี่ยลองดูตัวนี้เป็นข้อพิจารณาดูนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับผมให้อยู่ที่ 4 คะแนนครับแล้วมาดูหัวข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการใช้งานนั่นเองครับซึ่งคุณภาพของการใช้งานจริงนั้นต้องบอกว่า ASUS ZENFONE 3 Max นั้นเขา Max สมชื่อจริงๆครับเพราะว่าเขาให้แบตเตอรี่มาเยอะมากจุดเด่นไฮไลท์หลักของมันเลยก็คือแบตเตอรี่ในวันที่เราต้องเดินทางไปท่องเที่ยวหรือแม้แต่ทำงานตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยผมแทบจะลืมชาร์จแบตตัวนี้ไปเลยทีเดียวรวมไปถึงเจ้าตัวนี้ยังมีตัว Reserve Charge นะครับซึ่งสามารถแบ่งปันแบตเตอรี่ให้กับเพื่อนของคุณในยามที่ฉุกเฉินหรือสามารถจะแชร์เป็นเหมือนเป็น power bank ทำให้เราไม่ต้องมาพก power bank ให้เหนื่อยเพราะว่าโทรศัพท์ของเรานั้นมีแบตเตอรี่เพียงพออยู่แล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องแบก power bank เยอะแยะไปชาร์จในการทำงานด้วยนั่นเองในเรื่องของการรับสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi Bluetooth หรือแม้แต่กระทั่งการใช้งานอินเทอร์เน็ต 4G นะครับซึ่งก็ถือได้ว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสามารถที่จะต่อเน็ตได้ทุกที่นะครับแล้วก็สัญญาณคมชัดไม่มีปัญหาเรื่องของสายหลุดหรือแม้แต่สัญญาณที่ไม่ดีนะครับก็ถือได้ว่าเสียงดังฟังชัดสนุกมากในการใช้งานก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่คุ้มค่าครับใครที่กลัวว่าโทรศัพท์รุ่นนี้จะใช้งานไม่ดีบอกไปเลยนะฮะว่าคิดผิดครับคุณลองไปใช้ลองไป test นะครับที่ร้านโทรศัพท์มือถือใกล้บ้านแล้วจะค้นพบครับเอาละครับวันนี้นะครับเราก็ได้ทำการทดสอบแล้วก็มาแนะนำแบ่งปันข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์ ASUS ZENFONE 3 Max นะครับให้กับเพื่อนๆได้รับรู้รับทราบแล้วนี่ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมเองก็หนึ่งคนนะฮะที่ต้องรัดเข็มขัดเพราะฉะนั้นโทรศัพท์มือถือราคาไม่แพงถ่ายภาพสวยใช้งานได้ดีเล่นเกมสนุกด้วยแบบนี้เนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคุณไม่ควรพลาดโดยเฉพาะออปชันเรื่องของแบตเตอรี่ที่ใช้งานอึดได้ทั้งวันนี่ขอบอกเลยว่าเรื่องนี้ถูกใจผมมากๆสำหรับวันนี้นะครับผมวรชาติสดศรีนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือ ASUS ZENFONE 3 Max นะครับแล้วโอกาสหน้านะครับเราจะกลับมาพูดคุยเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยี IT และอุปกรณ์ทางการถ่ายภาพที่น่าสนใจตัวอื่นๆจะเป็นรุ่นไหนนั้นอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มระฆังนะครับตรงด้านล่างด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้แจ้งเตือนให้คุณไม่พลาดสักคลิปของเรานะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับบริษัท ASUS ประเทศไทยจำกัดนะครับที่ได้นำผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมาให้เราทดสอบหลายต่อหลายรุ่นโดยเฉพาะเจ้าตัวรุ่นนี้เลยนะครับ ASUS ZENFONE 3 Max ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถูกและคุ้มมีจริงๆครับสำหรับวันนี้นะครับผมวรชาติศรีขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ Hyper Pixel บ๊ายบาย